จักรวรรดิอินคาเป็นจักรวรรดิโบราณที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ในยุคก่อนโคลัมบัส มีอำนาจขึ้นบริเวณที่ราบสูงของเปรูในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ สิบสาม ช่วงปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม อินคาขยายอาณาจักรโดยทั้งสันติวิธีและวิธีทางการทหารจนสามารถปกครองดินแดนส่วนใหญ่ทางด้านตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งในปัจจุบันคือประเทศเปรู ประเทศเอกวาดอร์ ตอนใต้ของประเทศโคลัมเบีย ภาคตะวันตกและภาคใต้ของประเทศโบลิเวีย ตอนเหนือของประเทศชิลี และบริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอาร์เจนตินา ชาวอินคาเชื่อว่ากษัตริย์ของตนเป็นบุตรของพระอาทิตย์ มีภาษาราชการคือภาษาเกชัว ชื่อของจักรวรรดิอินคาในภาษาเกชัวคือตาวินตินซูยู ซึ่งมีความหมายว่าภูมิภาคทั้งสี่ ชาวอินคาส่วนมากนับถือลัทธิบูชาเทพเจ้าถาวร จักรวรรดิอินคาถูกแบ่งออกเป็นสี่เขต โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองกุสโก ซึ่งเป็นทั้งศูนย์กลางของการปกครอง การเมือง และการทหาร ชาวอินคาไม่มีการประดิษฐ์ตัวอักษร แต่ชาวอินคามีการบันทึกโดยใช้การผูกเชือกหลากสี โดยผูกเป็นปมรูปแบบต่างๆ ที่เรียกว่ากีปู สังคมอินคาเป็นสังคมที่มีการแบ่งวรรณะ โดยชาวอินคาที่มีวรรณะต่ำจะต้องมีหน้าที่ทำเกษตรกรรม และต้องนำผลผลิตที่ได้ไปถวายกษัตริย์อินคา ชาวอินคาเลี้ยงยามา ซึ่งเป็นสัตว์ในตระกูลอูฐไว้เป็นสัตว์บรรทุกสัมภาระข้ามภูเขา ชาวอินคาเชื่อว่าดวงอาทิตย์เป็นผู้ให้กำเนิดเผ่าพันธุ์ของตน และยังนับถือดวงจันทร์ ดาว และโลกด้วย หรือแม้แต่ภูเขา แม่น้ำ ต้นไม้ ชาวอินคาก็เชื่อว่ามีเทพเจ้าประจำ ชาวอินคาเริ่มอาศัยในบริเวณกุสโกในคริสตศตวรรษที่ สิบสอง โดยพวกเขาตั้งนครลัสกุสโกภายใต้การนำของมันโกกาปัก ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด พวกเขาเริ่มขยายดินแดนตามคำสั่งของซาปาอินคาปาชากุตี จนทำให้นครรัฐเล็กๆ มีอำนาจควบคุมบริเวณส่วนใหญ่ของเทือกเขาแอนดีส ปาชากูตีจัดระบบราชอาณาจักรกุสโกใหม่ให้กลายเป็นจักรวรรดิตาวันตินซูยู ซึ่งใช้ระบบสหพันธรัฐ โดยมีรัฐบาลกลางที่มีกษัตริย์เป็นประมุข และรัฐบาลท้องถิ่นสี่เขต ได้แก่ชินไซซูยู คือเขตเหนือ อินตีซูยู คือเขตตะวันออก กุนตีซูยู เขตตะวันตก และกูยาซูยู คือเขตใต้ สันนิษฐานกันว่าปาชากูตีเป็นผู้สร้างมาชูปิกชูขึ้นเป็นบ้านพักในหน้าร้อน ปาชากูตีมักส่งสายสืบไปหาข้อมูลเกี่ยวกับระบบการปกครองอำนาจทางการทหารและความร่ำรวยของพื้นที่ที่พระองค์ต้องการจะขยายอาณาเขตแล้วจึงส่งสารอธิบายถึงประโยชน์ของการตกอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิไปยังหัวหน้าของดินแดนนั้นๆซึ่งส่วนใหญ่ตอบรับและถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโดยสันติ บุตรของผู้นำจะถูกนำตัวเข้ามายังกุสโกเพื่อให้ศึกษาระบบบริหารของอินคาแล้วจึงส่งกลับดินแดนของตน ซึ่งระบบนี้ทำให้ดินแดนใหม่รับแนวคิดของอินคาเข้าไป ตูปักยูปันกี พระราชโอรสของประชากุตีเริ่มบุกขึ้นทางเหนือในปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม และขยายอำนาจต่อเมื่อขึ้นดำรงตำแหน่งกษัตริย์หลังประชากุตี ชัยชนะที่สำคัญที่สุดของพระองค์คือการเอาชนะอาณาจักรชีมอร์ซึ่งเป็นศัตรูที่สำคัญของอินคาในเขตชายฝั่งเปรู ในสมัยของตูปักจักรวรรดิขยายไปทางทิศเหนือถึงบริเวณที่ในปัจจุบันคือประเทศเอกวาดอร์และโคลอมเบีย อวยนากาปักซึ่งเป็นพระราชโอรสของตูปักสามารถขยายดินแดนส่วนเล็กๆบริเวณเอกวาดอร์และบางส่วนของเปรู ในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดจักรวรรดิตาวันตินซูยูครอบคลุมบริเวณเปรูและโบลิเวียเกือบทั้งประเทศ เอกวาดอร์และดินแดนของชิลีจนถึงตอนเหนือของแม่น้ำเมาเลซึ่งพวกอินคาโดนต่อต้านจากเผ่ามาปูเช นอกจากนี้ยังกินบริเวณไปถึงอาร์เจนตินาและโคลัมเบียอีกด้วย แต่เขตกูยาซูยูทางใต้พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ กลุ่มนักสำรวจดินแดนชาวสเปนนำโดยฟรานซิสโก ปิซาโรได้เดินทางมาจากปานามาเพื่อสำรวจดินแดนทางใต้และค้นพบจักรวรรดิอินคาในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก พวกเขาเห็นโอกาสที่จะได้ค้นพบมหาสมบัติในดินแดนแห่งนี้จึงกลับมาสำรวจอีกในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า และเดินทางกลับไปสเปนและกำลังสนับสนุนเพื่อยึดครองดินแดนอินคา เมื่อพวกเขากลับมายังเปรูในปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง บ้านเมืองอินคากำลังวุ่นวายและอ่อนแอเนื่องจากสงครามแย่งชิงราชบัลลังก์ระหว่างอาวาสกากับอาตาอวนปาเพิ่งจบลง และเกิดโรคฝีดาษที่แพร่ระบาดมาจากอเมริกากลาง นับเป็นโชคร้ายของชาวอินคาที่มีข้าศึกบุกมาในช่วงเวลานี้ ปิซาโรมีกำลังทหารเพียงหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนปืนใหญ่หนึ่งกระบอกและม้ายี่สิบเจ็ดตัว แต่เมื่อเปรียบเทียบกับชาวพื้นเมืองแล้วนับว่าเขามีอาวุธและยุทธวิธีในการรบที่เหนือกว่า กองทัพสเปนปะทะกับพวกอินคาที่เมืองกาคามากาในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง สามารถจับตัวอาตาอวนปาไว้เป็นตัวประกัน อาตาอวนปาเห็นว่าชาวสเปนสนใจทองคำและเงินมากจึงเสนอค่าไถ่เป็นทองคำปริมาณมากพอที่จะเติมห้องขนาด สี่จุดแปด เมตร ยาว หกจุดสอง เมตรให้สูงถึง สองจุดห้า เมตรและเงินปริมาณสองเท่าของห้องนั้น แต่เมื่อชาวอินคาสามารถหาค่าไถ่มาได้ ปิซาโลกลับไม่ยอมปล่อยตัวประกันตามสัญญา ระหว่างที่อาตาอัวนปาถูกขัง อวัสกาถูกลอบสังหาร โดยที่ชาวสเปนอ้างว่าเป็นคำสั่งของอาตาอัวนปา และพวกสเปนก็ใช้เหตุนี้มาเป็นข้อกล่าวหาในการประหารอาตาอัวนปาในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม